สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชวิตเรื่องทานนะครับแอมใช้ไม่ได้นะครับ ส่งมานะจากทางไกลอย่างนี้นะครับนะพอส่งมาแล้วถึงจุดหมายปลายทางแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีการแตกการหักของอุปกรณ์ภายในจากการขนส่งนะครับเดี๋ยวผมมาดูว่าภายในจะเป็นยังไงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเสียบปลั๊กลองนะเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่กล้าเสียบปลั๊กนะแต่ลูกค้าบอกว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับดังหึ่งออกลำโพงนะเดี๋ยวดูว่ามีการแตกหักของแผ่นวงจรหรือไม่อย่างไรนะครับ เป็นแอมที่โมพัดลมมาด้วยนะครับสุดยอดเลยนะครับ พัดลมขนาดใหญ่ เป็น ตัวนี้ก็ไม่แตกนะเอามาดูภายในนะครับอาจจะมีแผ่นวงจรแตก เปิดฝาเครื่องออกนะครับดูภายในนะฮะ จุดไหนจะแตกจะหักหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ไม่มีนะ เท่าที่ดูนะ เดี๋ยวลองเครื่องหน่อยนะครับ คือมันจะมีโอ้ นั่นไง ใช่ไหมนั่นอะ โอเคเลยเดี๋ยวดูด้านล่างแผ่นนี้นะ เฮ้ยใช่ไหมนั่นอะ ดูนะครับเดี๋ยวดูด้านล่างก่อนแตกไหมแตกจริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้เห็นแตกด้านล่างนะครับเพื่อนๆ แผ่นล่างตัวนี้นะ คือหมุนออกมาไม่ได้ครับ หัวน็อตเป็นกาวติดนะ นี่คือด้านล่างของแผ่นวงจรนะครับเพื่อนๆมีแตกนะครับ แล้วก็เคยมีการแตกก่อนหน้านี้ด้วยนะเพื่อน มีการซ่อมแซมนะ ลักษณะของการแตกนะครับแบบนี้เลย ก่อนหน้านี้นะฮะ นี่แตกอีกน่าจะเป็นการขนส่งนี่แหละครับที่มันรุนแรงนะ ซิงค์ตรงนี้มันหนักนะ ซิงค์ระบายความร้อนมันหนักนะครับ แล้วทีนี้เวลากระแทกแรงๆหน่อยมันแตกนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะก็ต่อเข้าไป นะครับแต่ก่อนนี้แตกจนถึงบริเวณนี้คราวนี้แตกมาตรงนี้เลยนะ เพื่อนๆครับ มาถึงตรงนี้นะ ใส่เข้าไป โอ้โหหนาอยู่นะ แล้วเส้นพวกนี้ นะเส้นพวกนี้ ก็เป็นอินพุตของ ชุดเซอร์ราวนะ เดี๋ยวใช้สายไฟต่อนะครับ ไม่ลากลวดแบบนี้นะ เพราะลากแบบนี้เดี๋ยวมันจะหักอีกนะเพราะตรงนี้มันเสียหายแล้ว นะครับตัดเลยนะ ตัดนะครับแล้วใช้สายไฟนะสายไฟเส้นเล็กๆก็ได้เป็นสัญญาณอินพุตนะครับตรงนี้ ตัดนะครับ แล้วทีนี้ก็เอาลวดทองแดงนะ มาติดตรงนี้ ให้มันหนาๆหน่อย เพื่อความแข็งแรงนะไม่ได้เชื่อมต่อทางไฟฟ้าแล้วนะทีนี้ ก็จะติดตรงนี้สร้างความแข็งแรงเส้นนี้ก็เหมือนกันนะ เส้นนี้มันลากมานี่นะ ก็จะใช้วิธีการทำแบบนี้เลยนะครับ ต่อสายเส้นนี้สายไฟด้วยนะครับตัวนี้เป็นแรงดันไฟด้วยนะครับออกจาก IC หรือว่าอะไรตรงนี้ IC นะครับ regulate นะ เชื่อมต่อจากจุดนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยอุปกรณ์แถวนี้ไม่มีนะ แถวนี้ตัดนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลงนี้เลย แล้วก็จะได้สายไฟที่มาต่อ เพราะว่าถ้าต่อแบบนี้เนี่ยมันถ้าเกิดว่ามัน มีการขนส่งอีกถ้าแตกก็จะหักก็จะขาดได้นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวดำเนินการไปครับตัดเลยนะครับจริงๆนะตัดความหมายคือการตัดก็คือเอาคัตเตอร์ตัดออกเลยนะฮะ ตัดอย่างเงี้ย ตัดอย่างนี้นะครับ ใช้สายไฟนะครับต่อเข้าไป ทำลายวงจรนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็แตกนะต้องใช้สายไฟนะเดี๋ยวทีนี้ติดกาวนะครับเข้าไปนะครับ เผื่อตกกระแทกคราวหน้าก็จะได้ไม่แตกหัก ถ้าลากสายไฟ สายลวดทองแดงแบบนี้ ทุกเส้นเลยเนี่ยก็บางทีมันขยับได้มันก็แตกหลุดออกนะครับ ถ้าเป็นสายไฟนี่มันก็จะไม่ขาดง่ายละนะ แล้วก็ติดกาวเข้าไปนะครับสร้างความแข็งแรงนะ ก็คงไม่ได้ส่งไปไหนแล้วมั้งก็น่าจะใช้ในเขตพื้นที่นะ แต่ถ้าส่งแล้วโยนแรงๆนะครับอาจจะขาดแตก ทั้งแผ่นนี่แตกเฉพาะแถวนี้นะ แถวนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยนะสวยงามนะครับ แล้วก็สองเส้นนี้ไม่ได้ใช้นะครับต้องเอาออกนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ตรงอื่นไม่แตกนะสังเกตผมสังเกตแล้วมันไม่แตก เฉพาะแถวนี้เพียงเท่านั้น อ่ะ จัดไปนะครับ ทีนี้ก็น่าจะลองเครื่องได้แล้ว ทีนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ทดลองนะครับตรงนี้เนาะ มีเสียงรีเลย์ดูดนะครับ สัญญาณเข้าผมเสียบแล้วมีเสียงนะครับ
บุญเซินแม่นสีคนกระเป๋าส่งที่เฮาดงรอดปลาไหลตก
ปรับเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ไม่รวนนะครับ ซ้ายขวาได้
นี่น้องคือที่หนีนั่นไปนะขาเปเปอย่างปุ่นทงไพ่เอาทงเร็วก็ย้ายไพ่เอาทงเร็วก็ย้ายมาล้ำมาที่ห่างนาง
นะครับ ปรับทุ้มได้ แหลมได้
บุญเซินจำเป็นเด้อที่ได้ห่างฟางปล่อยนั่นป้านี่เงินบ่มีดอกพ่อแดงเงินบ่มีดอกพ่อแดงสิแต่งเอาดอกมาซอน
ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆใช้งานได้ โอ้ใช้งานได้นะครับ เครื่องนี้ก็สมบูรณ์นะครับใช้งานได้
ใส่ใจตอนนี้คนนั้นหมุนได้
ใช้งาน ส่งมา
กำลังช่วย
แตกนะครับเป็นแบบนี้นะแล้วใช้งานไม่ได้มีเสียงหึ่งออกลำโพง
ก็ซอยกำลังช่วยนั่นแม่น้องสิขอได้อ่อนจังได้
ผมไม่เห็นอาการนะเพราะว่าผมไม่ได้ลองก่อนหน้านั้นนะครับ ทำไมเครื่องจะต้องร้อนขนาดนี้เหรอ
ในซอยจอนเบิ่ง
นะครับดูสิซิงค์ระบายความร้อนนะครับ จริงๆแล้วเครื่องมันไม่ได้ร้อนหรอกมันมีพัดลมนะถึง มีการโมพัดลมใส่2ตัวด้วยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ร้อนด้วยนะเปิดแค่นี้ร้อน
แฟน เดี๋ยวนี้บ่ต้องไขดอกคอแบงนางสิเว้าว่าจัง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ พัดลมหมุนนะครับ นะครับเดี๋ยวร้อนนะครับ พัดลมมี สองตัวนะฮะ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นนะร้อนนะครับเดี๋ยวต้องดูวงจรใหม่ไหม อาการร้อนน่าจะเจอแล้วครับเป็นพัดลมที่ มีการเป่าเข้านะฮะตัวนี้เป่าอากาศจากข้างนอกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็เป่าอากาศจากข้างในเนี่ยจะให้ออกมาข้างนอกนะ ทีนี้พัดลม2ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป่าตัวนี้ก็เป่าลมก็เลยมาอยู่ข้างในนี่ฮะไม่ไปไหนเลยต้องสลับ พัดลมนะครับ ให้เป็น ลมผ่านออกมานะครับตัวนี้เป่าด้านนี้ตัวนี้ดูดออกนะครับตัวนี้ผิดพลาดนะครับเห็นไหม นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ต้อง พลิกด้านนะครับให้ตัวนี้ดันออกมานะถ้าติดอย่างนี้จะร้อนนะครับ เพราะว่าอากาศตัวนี้เป่าเข้าตัวนี้ก็ดันมาอย่างนี้ <laughs> ลมก็มาอยู่ตรงนี้ <laughs> มันไม่ได้นะครับแบบนี้นะ มันบ่ได้ไอ้เอ้ย แบบนี้นะครับเพื่อนถ้าเพื่อนติดตั้งพัดลมนะครับ ลมก็จะออกทางด้านตูดเขาเนี่ยครับทางนี้นะ ลมจะออกมาทางนี้นะครับ ที่จริงแล้วมันจะต้องมีลูกศรนี่ไงครับลูกศรเห็นไหม เห็นลูกศรนะครับ นะฮะ ลูกศรชี้ลงแบบนี้ลูกศรชี้ไปอย่างนี้หมายความว่าพัดลมจะหมุนมาทางด้านนี้นะครับแล้วลมก็จะออกมาตามลูกศรจะออกมาทางนี้นะครับ ใส่อย่างนี้เนาะ ปินทางไม่ว่าเราไป การปรับเปลี่ยนทางพัดลมใหม่นะครับตัวนี้ ดูดออกนะครับ ความร้อนที่อยู่ในเครื่องก็จะถูกดูดมาที่พัดลมตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเสริมแรงดูดออกอีกนะครับ ความร้อนที่สะสมอยู่ตามซิงค์อะไรต่างๆก็จะถูกดูดออกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นเครื่องบางเครื่องก็จะ เอาอากาศจากข้างนอกเข้าไปข้างในนั่นแหละความร้อนจากข้างในเครื่องก็จะ ถูกระบายออกแต่ว่าจะช้ากว่าดูดออกนะเพื่อน นะครับเครื่องนี้น่าจะเจอปัญหาเกี่ยวกับความร้อนสูงครับเลยเสริมซิงค์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อาจจะเกิดจากพัดลม ติดตั้งไม่ถูกทิศทางตั้งแต่แรกแล้วมันเกิดร้อนแล้วก็เลยเสริมนะ แบบนี้นะจริงๆแล้วการเสริมซิงค์ตัวนี้ไม่สำคัญเลยไม่จำเป็นเลยนะครับเพราะว่าถ้ามีพัดลมที่ทำงานได้แบบนี้แล้วเนี่ยอากาศที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะ ถูกออกเร็วมากนะครับก็จะไม่ร้อนสะสมนะเพื่อนนะ